สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนิน แปด คู่ในรายการครับผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่ คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู อีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนว่ามีใครกันบ้างเปิดหัวด้วยเจ้าก้องภูสิงห์อขำอินครับพบกับเจ้ายอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับคู่ที่สองเป็นเจ้าช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับพบกับพีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคู่รองครับเป็นบักโนวาบางแสนไฟขับพบกับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่คู่เอกประจำรายการครับมีการต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับแวววาวอวังพรมพบกับเจ้าพรายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับ ฝากแฟนมวยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไว้ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาให้สมาชิกเช้าๆเลยเพราะว่าผมลงให้ทัศนวิจารณ์ตอนบ่ายในแฟนมวยก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่ามาสายบ้างก็เรทราคาก็ยังไม่เปิดเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาแต่น้ำหนักสอบมานะใครลดเสร็จน้ำหนักสุดท้ายเนี่ยถือว่าไม่ทราบเลยก็ถือว่ารีบลงให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเลยจะได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับเหมือนเดิมครับสี่คู่ช่วงแรกแล้วก็มีช่วงที่สองให้เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ช่วงสองเนี่ยมวยดีทั้งนั้นเลยมีมวยรักมวยชอบมาฝากด้วยนะครับสามตัวไปว่ากันที่ช่วงแรกก่อนครับเปิดหัวด้วยก้องภูสิงห์อคำอินพบกับยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของมุมแดงกันก่อน ก้องภูสิงห์อขำอินครับมวยวัยยี่สิบปีครับจากศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับซ้อมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีที่ค่ายอขำอินนะครับพื้นเพเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าครบเครื่องครับต้นๆมีหมัดมีศอกถือว่าลุ้นได้นะ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับของเจ้าก้องภูสิงห์นะครับ มี แพ้ยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงคู่ชกในวันนี้มาครับที่เวทีมวยราชดำเนินชนะยกสามก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชที่ราชดำเนินชนะยกที่สามทีเดชมราชภัฏสุรินทร์ที่รังสิตยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา คู่ชกครับยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง หรือว่าช้างศึกเกียรติเข็มทองจากราชบุรีซ้อมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับวัยยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวาเป็นมวยบู๊ประเภทไม่มีทรงครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวงในก็มีล็อกลัดมัดตีปั้มตีประเภทเปิดเกมเดินบู๊เดินชนแพ้โยธาริเทพภาคินที่รังสิตชนะก้องภูสิงห์อขำอินที่ราชดำเนินแพ้นอกยกสามช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลที่รังสิตสิบหกธันวาคมปีหกแปด คู่นี้เนี่ยเจอกันมารอบก่อนต่อยกันเวทพิกัดประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ขึ้นมาวันนั้นราคาน่าจะอยู่ที่เจ้ายอดเสกสรรนะแต่ว่าต้นๆเนี่ยเจ้าก้องภูสิงห์ถือว่าเป็นมวยที่ เขาเรียกว่าเป็นมวยที่มีลูกหนักลูกแรงมีหมัดลุ้นได้แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยยอดเสกสรรเขาต่อยถูกทรง คือเขาเดินอัดเดินบทเลยอ่ะเดินอัดเดินบทตั้งแต่ยกแรกยกสองยกสามช่วงยกสามเนี่ยเขาออกมาผ่อนหน่อยราคาเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้า ยอดเสกสรรอยู่ตลอด ห้า สอง ห้า สาม สาม สอง ห้า สามอยู่ยกสามประมาณเนี้ยสามยกก็ราคาเจ้ายอดเสกสรรก็เป็นต่อ มีช่วงปลายยกสามนี่แหละราคากลับมาอยู่ที่เจ้าก้องภูสิงห์เพราะว่าจังหวะแลกกัน จังหวะแลกแลกหมัดแลกศอกกันมีราคาเหวี่ยงมาอยู่ที่ก้องภูสิงห์ช่วงยกสามเนี่ยนิดเดียว แต่พอ พอยกสี่ก็เป็นทางด้านเจ้ายอดเสกสรรเนี่ยเดินจับในเพราะวงในนี่กินเลยวงในนี่ตีตัวเดียวตัวบนนี่ปล่อยตีแบบตีตัวเดียวอะตีจนราคาขาดหมดสี่ยกราคาแพงเลยถามว่าทำไมคู่นี้ผมรู้ละเอียดเพราะว่าผมโดน <laughs> รอบที่แล้วเนี่ยผมอยู่ก้องภูสิงห์โอ้โหลองหายอ่ะคือมันเขาเรียกว่าเจ็บ เจ็บจนจำมาคู่นี้ ลองหายเลยรอบที่แล้วคือลองตั้งแต่ยกแรกอ่ะขึ้นมาแล้วก็ ราคาไม่ได้ออกตัว ราคาเหวี่ยงกลับมา ให้ดีใจช่วงปลายยกสามนิดเดียว นอกนั้นก็เขาเรียกว่าโดนโดนจับในตีตัวเดียวอ่ะ คู่นี้เอากลับมาแก้มือล้างตากันใหม่น้ำหนักสอบช่วงเช้าเนี่ย มุมแดงครับก้องภูสิงห์ มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ขาดไป ศูนย์จุดเจ็ด ครับส่วนยอดเสกสรรมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า ลดไปปอนด์กับอีกจุดเก้า ลดเยอะจริงครับเจ้า ยอดเสกสรรแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยถือว่าน้อยกว่านะ ลดเยอะแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าก้องภูสิงห์เนี่ยหกสิบห้านะครับส่วนยอดเสกสรรเนี่ยหกสิบสามรอบที่แล้วต่อยกันเนี่ยหมัดตอกเนี่ยต่อยเจ้ายอดเสกสรรไม่สะเทือนเลยนะ ออกอาวุธโดนยอดเสกสรรในยอดเสกสรรใหญ่ไม่สะเทือนวันนี้ก็ขึ้นมาก็ดูได้ใหญ่อีกคู่นี้ต้นๆเนี่ยหมัดศอกก้องภูสิงห์พอลุ้นได้แหละแต่ว่าเบียดเสียดสีมากยกผมคิดว่าวงในน่าจะเสร็จเจ้ายอดเสกสรรเหมือนเดิมอ่ะคู่นี้ผมก็ยังมองที่ยอดเสกสรรครับจะย้ำแค้นเอาชนะก้องภูสิงห์อขำอินได้ ส่วนคู่ต่อมาครับคู่นี้ก็น้ำหนักเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมามีปัญหานิดนึงนะแต่ว่าน้ำหนักสุดท้ายเนี่ยผมไม่ทราบนะเดี๋ยวสมาชิกกลุ่มไลน์ใครที่รอผมส่งราคาตอนเย็นเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกัน ช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับพบกับพีรพัฒน์ศิษย์เสียส่งพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับช้างมงคลเมื่อเช้าเนี่ยมาเกินสามปอนด์กว่านะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาเกินเยอะสอบเนี่ยยังเกินอยู่สามปอนด์อ่ะ ช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับสิบเก้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลที่จังหวัดสุรินทร์เป็นมวยเข่าครับต้นๆเนี่ยหมัดศอกลุ้นได้นะสมัยก่อนสีเสื้อเก่าๆน่าจะเป็นสสปกรณ์นะตัวเนี้ย สามไฟหลังสุดที่น้องเขาต่อยไว้นะครับ มี อ่า ชนะยกสามขออภัยครับชนะคะแนนก้องบุรพาศูนย์กีฬาขุดฉิมที่ราชดำเนินวันนั้นน่าจะเป็นการชกสามยกนะครับแล้วก็มาชนะยกสามยอดเสกสรรโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลอ่าโรงเรียนมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่รังสิตขออภัยครับและก็ มาแพ้เพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรครับที่เวทีมวยราชดำเนินสิบห้ามกราคมที่ผ่านมาแบบสองต่อหนึ่งเสียงนะครับคู่ชกพิรพัฒน์สิทธิ์เสียทรงครับตัวนี้ก็ ซี เค มวยไทยยิมหรือว่าเจ้าเพชรนำชัยสิทธิ์เสียส่งเดิมนั่นแหละครับ อายุครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดจากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ ซี เค มวยไทยยิมที่กรุงเทพนะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับต้นๆมีลูกต่อยท้องต่อยเขาเรียกว่ามีลูกต่อยหมัดแต่ว่าลุ้นได้เลยวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีประเภทเข่าครบเครื่องในกันทั้งคู่ก็ว่าได้ ชนะสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลที่ราชดำเนินแพ้นอกยกสี่โยธฤทธิ์เทพภาคินที่ราชดำเนินแพ้คะแนนน้ำตาเดือดเจ็ดจัดชัยที่ราชดำเนิน แปดมกราคมที่ผ่านมาแพ้แต่ตัวใหญ่ๆเลยไฟหลังๆเนี่ยเจ้าพีรพัฒน์ เมื่อเช้าเนี่ยช้างมงคลเนี่ยมาน้ำหนักสอบเกินเยอะผมไม่รู้ว่าน้องเขาลดลงหรือเปล่านะต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมรีบมาทำข้อมูลให้สมาชิกเพราะว่าผมลงออกทัศนวิจารณ์สายทุกวันเลยแฟนมวยก็ บ่นกันเข้ามาในคอมเมนต์บอกว่าให้รีบลงให้หน่อยก็ถือว่าวันนี้ก็ได้แต่น้ำหนักสอบมานะ ช่วงเช้าเนี่ย ช้างมงคลเนี่ย สอบ เกินอยู่สามปอนด์ช่างจริงเนี่ยสามเกินสามปอนด์อะแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยเกินสามปอนด์กว่าถือว่าน้ำหนักเนี่ยมีปัญหาส่วนพีรพัฒน์ครับมาน้ำหนักขาด ศูนย์จุดห้า ตลาดหลักทรัพย์เรทราคาเนี่ยยังไม่เปิดคู่นี้ตอนแรกเนี่ยผมก็ผมก็เอียงเอียงไปที่เจ้าช้างมงคลนะ คือตอนแรกเนี่ยผมเอียงไปที่เจ้าช้างมงคลเพราะว่า ช้างมงคลตัวนี้เขาเป็นมวยที่ อาวุธมวยแล้วก็ลูกหนักลูกแรงเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามีทีเด็ดทีขาดแต่ว่าน้ำหนักสอบช่วงเช้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมีปัญหาส่วนพีรพัฒน์ตัวนี้อาวุธมวยก็ถือว่าใช้ได้มีทั้งเขาเรียกว่ามีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าหลังๆเจอแต่มวยตัวใหญ่ปลายๆก็ถือว่ามียุบมีแผ่ววันนี้ก็โอ้โหน้ำหนักมันมีปัญหาเมื่อเช้าเจ้าช้างมงคลคู่นี้เบื้องต้นผมชอบที่พีรพัฒน์ศรีเสียส่งคู่นี้รอดูในกลุ่มแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลให้อีกทีว่าหน้าเข้าหน้าเล่นจังหวะไหนนะตอนส่งราคานะครับคู่นี้ก็ไปที่พีรพัฒน์ศรีเสียส่งเบื้องต้นนะครับจะชนะช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับแผลน้ำหนักนี่แหละ ส่วนรองคู่เอกครับบักโนวาบางแสนไฟขับพบกับเพชรเกรียงไกรกิจบางนนท์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของมุมแดง บักโนวาบางแสนไฟขับครับบักโนวาตัวนี้ก็ เดิมๆน่าจะเป็นเจ้าจอมโบเพชร ขุนศึก ยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปตัวเดียวกันครับ จากจังหวัดยโสธรซ้อมบางแสนไฟขับที่ชลบุรีครับยี่สิบเอ็ดปีรุ่นพี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าครับประเภทเข่าอาชีพเปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยนำปั้มตีล็อกตี มีแพ้เพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับที่ศึกบางแสนไฟขับในถิ่นในบ้านเลยแล้วก็มาชนะน็อกยกสี่ตีโต้เพชรยินดีคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนินชนะยอด อ่าชนะฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยที่ราชดำเนินครับยี่สิบห้าธันวาที่ผ่านมา คู่ชกเพชรเกรียงไกรจิตบางนนท์ครับแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยาครับมวยตัวนี้ก็เป็นแฝดพี่ของเจ้าเพชรแสนชัยนั่นนะครับ คนโคราชครับซ้อมจิตบางนนท์มวยซ้อเอนะครับสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องมีลูกหนักลูกแรงลุ้นได้ครับ ชนะเพชรสุพรรณปอประจันศรีที่อ้อมน้อย แพ้นอกยกสองยอดอุดรเบียสบัวไทยที่วันลุมพินีครับชนะแก้วนาคาปจนครพนมที่ตะวันนายี่สิบสามธันวาที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงครับช่วงเช้าเนี่ยมาน้ำหนักสอบ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดคู่นี้ถ้าพูดถึงความเป็นมวยฝีมือเชิงชก ยอดเกรียงไกรถือว่าดีกว่านะอยู่ที่ว่ายอดเกรียงไกรวันนี้จะต้านเข่าเจ้าบักโนวาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าบักโนวาตัวนี้ใหญ่ ขึ้นมาได้ใหญ่แต่ว่าความหนานี่เป็นรองเจ้าเพชรเกรียงไกรความเป็นมวยฝีมือเชิงชก ไอ คิว สมองมวยเนี่ยถือว่า เพชรเกรียงไกรเนี่ยดีกว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เพชรเกรียงไกรตัวนี้เขาจะมีลูกหนักลูกแรงด้วย การผ่านมวยเบอร์มวยชื่อมวยก็ถือว่า ช่วงหลังๆในเพชรเกรียงไกรเขาก็ผ่านแต่ตัวดีๆมาทั้งนั้นเลยนะ ผ่านพวกชนะนอกยกสองพวก พลอยขาวอย่างเงี้ยชนะพวกหนึ่งธรณีก๋วยบางคอแหลม ต่อยที่ศึกท่อน้ำไทยก็ต่อยพวกจอมโบอย่างเงี้ยก็ชนะมาหมดแล้ว คู่นี้เนี่ยผมดูว่า เข่าในอาจจะเป็นรองบักโนวาจริงแต่ว่าต้นๆเนี่ยผมดูความเป็นมวยฝีมือแล้วก็ลูกหนักลูกแรงที่เด็ดตีขาดในเพชรเกรียงไกรดีกว่าคู่นี้เพชรเกรียงไกรในต้นๆผมดูว่าลุ้นได้มีโอกาสไปก่อนหลายกิโลแล้วก็มีโอกาสเช็คบินสกอร์ต่ำได้ด้วยวันนี้ไปที่เจ้าเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับจะชนะบักโนวาบางแสนไฟขับ ส่วนคู่เอกประจำรายการครับคู่นี้ก็มีการต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์นะครับสดกับเก๋าครับแวววาววอวังพรมพบกับพลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของมุมแดงกันก่อนครับ แวววาววอวังพรมครับบอลมหาชัยวอจินปทุมตัวเดียวกันยี่สิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากอุบลราชธานีซ้อมวอวังพรมครับ ซ้ายจังหวะฝีมือครับประเภทพระเอกยกสี่ครับแฟนมวยก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีครับ ประเภทสามยกไม่มีอะไรอ่ะยกสี่นี่ฉายทั้งยกแล้วก็เข้าป้ายชนะไปเลย สามไฟหลังสุดของเจ้าแวววาวครับ แพ้กำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ที่ราชดำเนินเสมอเพชรเอกเกียรติจำรูนที่ราชดำเนินแพ้สั่งฟ้านอนวัดยิมที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาคู่ชกครับพายทองคำแอดสันป่าตองสิทธิ์ไทยแลนด์เสกสรรเล็กสิทธิ์พรสยามมวยสุราษฎร์ซ้อมสิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่สิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดขวาประเภทเข่าครบเครื่องครับเปิดเกมสาดแข้งนำปั้มตีล็อกตีแข็งแกร่งแข็งแรง สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มีชนะยกสี่จิรวัตรสราชภูมิที่ราชดำเนิน ชนะทัพหน้าสอเปียมบุตรที่รังสิตชนะคะแนนเจ้าเพชรพอใจบ้านทุ่งเขาหลวงครับวันนั้นได้นับแปดคำนะครับสิบห้ามกราคมที่ผ่านมาต่อยไว้ที่ราชดำเนินครับ คู่นี้การผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อมวยมันคนละเรื่องคนละชั้นกันเลยนะ คู่นี้ก็ถือว่าแวววาวในต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ แวววาวช่วงนี้ก็รุ่นดอนครับไม่ได้สดมากขนาดนั้นสมัยต่อยร้อยสิบ ต่อยร้อยสิบสองอ่ะช่วงที่ อ่าไล่ชิงแชมป์ร้อยสิบสองกันกับพวกสิงห์เพชรกับพวกอ่า ใครอ่ะอีกตัวหนึ่งของพอหลักบุญอ่ะ ช่วงนั้นเนี่ยผมดูว่าแวววาวเนี่ยสดกว่านี้นะแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายเนี่ยจะดีกว่านี้แต่ช่วงนี้พอ ผมไม่แน่ใจว่าบีบน้ำหนักหรือเปล่าช่วงหลังต่อยร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบฟอร์มไม่ค่อยดี ก่อนหน้าเนี่ยต่อยร้อยสิบสองปอนด์เนี่ยถือว่าโอ้โหยกสี่ฉายกินตลอด สมัยก่อนเนี่ยชนะสิงห์เพชรชนะพวกเพชรทวีชัยชนะแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์เนี้ย ถือว่าช่วงต่อยร้อยสิบสองปอนด์ถือว่าดีมากเลยเจ้าแวววาว ส่วนพายทองคำแอดสันป่าตองสิทธิ์ไทยแลนด์ช่วงนี้ก็ถือว่าสภาพร่างกายก็ดีแหละได้สดครับแต่ว่าผ่านมวยกระดูกมวยในในชุดของเขาเรียกว่า ยังยังเป็นชุดของมวยที่ ยังไม่ใช่มวยที่ของเขาเรียกว่าตัวตัวแข็งๆอ่ะ คือเจ้าเจ้าพายทองคำเนี่ยน่าจะมาจากชุดร้อยหกร้อยเจ็ดชุดเดียวกับพวกจอมโหดเล็กแป๊บซี่อย่างเงี้ยแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวอ่ะ พวกยอดเพชรสีอ่าพีเคเสียต้อมอะไรยนต์ที่ต่อยมวยรอบปูนเสืออาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย แล้วก็ขุนหารจิรวัตรสราชภูมิอย่างเงี้ยผมก็ดูว่าการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ย ยังยังเป็นรองเจ้าแวววาวอยู่พอสมควรนะแวววาวเนี่ยเจอพวกจิ๊กซอเจอพวกกุมารดอยอย่างเงี้ยก็เจอมาแล้วนะ คู่นี้ก็อยู่ที่เจ้าแวววาวแหละร้อยสิบวันนี้เนี่ยดูว่าเวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยอาจจะดูว่า มันตึงๆไปอ่ะ คือคู่นี้พิกัดน้ำหนักเนี่ยอาจจะอาจจะตึงหน่อยแต่ว่า ความเป็นมวยเชิงชกฝีมือความเก๋าในจังหวะตีนซ้ายเนี่ยผมดูว่าโอ้โห จังหวะพายทองคำเดินเข้ามาโดนซ้ายเนี่ยผมดูว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า ต้นๆเนี่ยอึดอัดหน่อยเพราะแวววาวเขาไม่ค่อยออกอาวุธหรอกรอฉายยกสี่ยกเดียวนู่นแหละผมก็ยังมองที่ความเก๋าของเจ้าแวววาวแหละ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยมามาเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ครับมาเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งคู่ครับพายทองคำได้เปรียบได้เปรียบหนึ่งปอนด์คู่นี้ผมก็มองว่า แวววาวน่าจะเอาอยู่อ่ะยกสี่วันนี้น่าจะฉายยกเดียวเหมือนเดิมอ่ะจะชนะพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ผมดูว่าเก๋าเอาอยู่วันนี้ จะชนะเจ้าพายทองคำครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปรักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาววันนี้ผมชอบที่คู่รองคู่เอกนะชอบที่เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับจะชนะบักโนวาบางแสนไฟขับต้นๆยังไงผมก็ดูว่าดีกว่าค่อนข้างเห็นนะมีเขาเรียกว่ามีทีเด็ดทีขาดมีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำด้วยแล้วก็ ถ้าไม่นับไม่น็อกวันนี้ผมก็ดูว่าน่าจะไปก่อนหลายกิโลอ่ะส่วนคู่เอกเนี่ยผมบอกเป็นมวยชอบห้าดาวเลยผมดูว่าเก๋าเอาอยู่เนี่ยความเป็นมวยเชิงชกฝีมือไอคิวสมองมวยตีนซ้ายเนี่ยถือว่าดีกว่าเห็นอาจจะติดทรงถอยเยอะไปหน่อยนะต้องทำใจครับแวววาวแต่ว่ายกสี่เนี่ยเดินแน่นอนไม่ต้องห่วงจะชนะพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์เป็นมวยชอบห้าดาวครับ สี่คู่ในรายการช่วงแรกครับคู่แรกชอบไปที่เจ้ายอดเสกสรรมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับจะย้ำแค้นเอาชนะเจ้า ก้องภูสิงห์ได้ครับแล้วก็คู่ที่สองเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักกันนิดนึงนะเบื้องต้นก็ไปที่พีรพัฒน์ศิเสียทรง คู่รองชอบไปที่เพชรยังไกลจิตบางนนท์คู่เอกชอบไปที่เจ้าแวววาววอวังพรมส่วนช่วงที่สองวันนี้ผมออกชอบให้สามตัว สามตัวเน้นๆเลยผมดูว่าช่วงนี้เนี่ย ช่วงสองเนี่ยจัดมวยแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละคู่เนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยคือจัดมวยดีนะช่วงสองนี่ถือว่าเป็นมวยที่เขาเรียกว่าจะว่าเป็นมวยเอกก็ได้นะ ก็ไล่ไปตั้งแต่คู่นี้เลยคู่ที่ห้าครับ คู่ที่ห้าเนี่ยจะเป็นเจ้าสิงห์สุราชออุดรกับเจ้าทัพหน้าสอเปรมบุตรครับพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกของสิงห์สุราชกันก่อนนะครับ สิงห์สุราชตัวนี้ก็ เดชพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลเลอรี่เดิมนั่นแหละครับรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ย คนละเรื่องดีกว่าค่อนข้างเห็นครับ ยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าจากสุราษฎร์นะครับซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นช่วงนี้ก็ ฟอร์มถามว่าฟอร์มดีไหมก็ พอใช้ได้ครับสิงห์สุราษฎร์สามไฟต์ในชนะรวดเลยไม่ธรรมดา ล่าสุดชนะยกสี่เจ้าน้ำพุก่อวไทยราชน่าจะเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของราชดำเนินนะ ส่วนทัพไทยสอเปรมบุตรหรือว่า ยุทธการมวยไทยตัวนี้เป็นแฝดพี่นะมวยราชบุรีซ้อมราชานนท์สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร ซ้ายฝีมือจัดเลยครับล่าสุดชนะยกสามขุนหารดาบทิศบางรักที่ราชดำเนินต่อยพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ คู่นี้เนี่ย น่าเสียบรรยากาศสภาพแวดล้อมตัวเงินดีทั้งคู่แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่ผมเรียนไปอ่ะ ทัพไทยทัพหน้าเนี่ยเป็นมวยสร้างของทีมงานเพชรยินดีเลยนะช่วงหลังก็ถือว่าเขาเรียกว่าเริ่มไล่เริ่มไล่กระดูกมวยเริ่มเริ่มปั้นเริ่มไล่เจอมวยตัวดีๆมาทั้งนั้นเลยชุดเดียวกันเนี่ยน่าจะเจอไม่ได้แล้วช่วงนี้ก็ต้องขึ้นชั้นมาเจอรุ่นพี่แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยถือว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้าทัพไทยเนี่ยถือว่ากินมาเรียบแล้วทัพไทยน่าจะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์ของพายทีวีนะส่วนเจ้าสิงห์สุราชเนี่ยเป็นแชมป์เป็นแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของราชดำเนิน คู่นี้เนี่ยผมผมชอบไปที่เจ้าทัพไทยสอเปรมบุตรนะน้ำหนักเวทพิกัดอาจจะเสียเปรียบนิดนึงแต่ว่าด้วยความสดด้วยความใหญ่ครับวันนี้ทรงประเภทตีนซ้ายจังหวะฝีมือตีนนอกในคู่ขี้แหละ เบียดเสียสีผมดูว่าวันนี้สิงห์สุราชดูเหลื่อมๆมาตีนนอกแต่ว่าเบียดมากยกเนี่ยผมดูว่าทัพไทยตัวนี้มีทั้งนอกมีทั้งในช่วงนี้ก็อยู่ในแผนสร้างของทีมงานสดมากนะทัพไทยตัวนี้ชนะติดต่อกันมาเนี่ย ไล่มาตั้งแต่เจ้าน่าจะเคยชนะยอดเพชรโทมาด้วยมั้ง แพ้น่าจะแพ้แค่เจ้าชิคาระแค่ไฟเดียวอะแล้วก็ชนะแบงค์แสนชนะยอดเพชรโทชนะขุนหารก่อนหน้าชนะเพชรยี่ห้าชนะฟ้าสว่างชนะเสือสองเลชนะบั้งไฟพิฆาตโอ้โหถือว่าชนะมาหลายไฟมาก คู่นี้ก็ไปที่ความสดสภาพร่างกายรุ่นน้องครับผมดูว่าดูดีกว่านะครับอยู่ในแผนสร้างของทีมงานด้วยจะชนะสิงห์สุราชออุดร แล้วก็ อ่าคู่เจ็ดครับ คู่เจ็ดครับเพชรนิพนธ์เพชรสี่หมื่นพบกับเจ้าภูสิงห์อ่าภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่นี้เนี่ย อ่า เจ้า เพชรนิพนธ์เนี่ยเพชรสี่หมื่นล่าสุดต่อยกับใครนะที่เขาเรียกว่ากรรมการชูเขาเรียกว่าชูไง ต่อยกับเจ้า อ่าทาเลนซิโนเพชรยินดีคาเดมี่วันนั้นต่อยกับฝรั่งตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่มากตัวเองตัวเล็กมากแต่ก็ยังชนะมาได้อะ เพชรนิพนธ์เพชรสี่หมื่นยี่สิบเอ็ดปีครับรุ่นพี่จากสงขลาซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นพื้นเพเป็นมวยเข่าเข่าล้วนๆเลยวันนี้มาเจอมวยที่ตัวเท่าๆกันด้วย คู่ชกเป็นเจ้าก้องภูสิงห์อขำอินยี่สิบปีจากศรีสะเกษซ้อมอขำอินตัวนี้ก็เข่าเหมือนกันประเภทขวางหน้าช่วงหลังนี่มีศอกอันตรายนะ คู่นี้ก็ ไฟล่าสุด ของเจ้า เพชรนิพนธ์ชนะตีโต้เพชรยินดีคาเดมี่คู่ชก มวยต่างชาติทีมงานของเพชรยินดีทีมงานของคนจัดวันนั้นต่อทั้งรูปร่างวันนั้นต่อทั้งน้ำหนัก ส่วนคู่ชกภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท ก็ล่าสุดแพ้เพชรเตชินบางแสนไฟขับมาเขาเรียกว่าชิงแชมป์ของราชดำเนินก็ถือว่าเสียแชมป์ไป ต่อยไว้ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาคู่นี้เนี่ยเหมือนจะเคยเจอกันมา เหมือนจะเคยเจอกันมาประมาณสักสองครั้งนะผมไปย้อนหาข้อมูลให้คู่นี้เหมือนเคยเจอกันมาสองครั้ง น้ำหนักสอบช่วงเช้าเนี่ยฝ่ายแดงเนี่ยลดประมาณสักปอนด์ห้า ส่วนคู่ชกลดไป ศูนย์จุดห้า เจอกันมาสองครั้งครับเป็นทางด้านเจ้าภูสิงห์อขามอินชนะมาทั้งสองครั้งโดยเลย น่าจะมีการต่อน้ำหนักกันทั้งสองครั้งด้วยนะเป็นทางด้านเจ้าเพชรนิพนธ์ต่อน้ำหนักให้สองไฟเลยไฟล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบหกเพชรนิพนธ์ก็ต่อน้ำหนักให้นะครับ วันนั้นก็ต่อยกันสนุกคู่ขี้สูสีชกกันช่วงที่สองก็เบียด ไฟนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันใหม่โดยไม่มีการต่อน้ำหนักกันนะครับ คู่นี้ผมดูว่าช่วงหลังๆเนี่ยเพชรนิพนธ์ก็ถือว่าสภาพร่างกายดีนะล่าสุดเจอมวยตัวใหญ่เขาเรียกว่าเก๋าเอาอยู่ครับส่วนภูสิงห์ช่วงหลังก็ดีขึ้นเยอะหมัดศอกคมวงในเนี่ยมีลูกขวางหน้าแล้วก็ฟันศอกถือว่ามีทีเด็ดทีขาด คู่นี้เนี่ยผมผมดูว่า เพชรนิพนธ์เนี่ยช่วงหลังๆสภาพร่างกายดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วก็ความหลากหลายครับมีลูกต่อยท้องต่อยหน้านำก่อนจะปั้มตีล็อกตีรูปร่างช่วงชกแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเช้าเนื้อตัวดีมาก เจ้าเพชรนิพนธ์เนื้อตัวดีมากครับผมชอบที่เพชรนิพนธ์ เพชรนิพนธ์เพชรสี่หมื่นนะครับจะชนะภูสิงห์อขำอินแก้มือล้างตาได้ราคาเลทยังไม่เปิดนะครับ ส่วนคู่ชิงแชมป์นะครับคู่ คู่รองคู่เอกครับช่วงที่สองปืนใหญ่กับมาลัยทองนะครับคู่นี้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่นี้ก็น่าดูครับคู่ขี้มากๆปืนใหญ่ในยี่สิบสี่ปีนะครับมาลัยทองยี่สิบเอ็ดปีมวยหนองบัวลำพูนะครับปืนใหญ่ซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญที่ขอนแก่นส่วนเจ้ามาลัยทองในจากเพชรบูรณ์ซ้อมที่ปทุมที่นุ้ยศรีมุมเมืองคู่นี้ซ้ายกับขวาครับปืนใหญ่เป็นมวยซ้ายประเภทศอกคมอันตรายหมัดศอกลุ้นได้ต้นๆอันตราย ส่วนเจ้ามาลัยทองช่วงหลังก็ฟอร์มสดเป็นมวยขวาฝีมือมีทั้งซ้ายทั้งขวาสายพิ้วครับเล่นได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยขึ้นมาเนี่ยยืนได้ทั้งกาดซ้ายกาดขวาแล้วแต่เลยปรับสไตล์การชก ล่าสุดทั้งคู่ที่ต่อยไว้นะครับปืนใหญ่เนี่ย ชนะสะเดาทองนุ้ยสิวเมืองที่ราชดำเนินส่วนมาลัยทองล่าสุด ชนะแอดเทวดาตอสุรัตน์ที่ราชดำเนินวันนั้นชูสวนราคาก่อนหน้าเนี่ยขึ้นรายการไว้กับเจ้าธีรพงศ์ดาบทิศบางรักแต่ว่าเขาเรียกว่ามีการยกออกทั้งคู่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักกันนะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ น้ำหนักสอบช่วงเช้าเนี่ยมามาน้ำหนักสบายๆเลยปืนใหญ่ลด ศูนย์จุดสอง ส่วนมาลัยทองเมื่อเช้าเกินไปปอนด์สี่ดูน้ำหนักจะตึงๆนะครับคู่นี้ ขนาดน้ำหนักเนี่ยผมไปดูน้ำหนักปล่อยๆของทั้งคู่มาเนี่ย ไอ้เจ้าปืนใหญ่เนี่ยใหญ่กว่าสองกิโลเลยนะน้ำหนักยังมาสบายๆ ส่วนเจ้ามาลัยทองเนี่ยน้ำหนัก เล็กกว่า เล็กกว่าประมาณสักสองกิโล ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าอ่ะส่วนปืนใหญ่เนี่ยหกสิบ หกสิบเอ็ดกิโลคู่นี้ต้นๆยังไงก็น่าลุ้นไปที่เจ้าปืนใหญ่นะปืนใหญ่ตัวนี้เขาเรียกว่าซ้ายหนักซ้ายแรงครับมีทีเด็ดทีขาดหมัดศอกเลยลุ้นได้เลยจังหวะ บวกจังหวะออกอาวุธนี่ถือว่ามีวินาทีทองครับหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมช่วงนี้ป่าโดอยุธยาก็ต่อยที่ราชดำเนินค่อนข้างดีครับ ทีมงานพอหลักบุญเนี่ยชกในศึกในสายเพชรยินดีนี่ว่าหน้าเสือไม่เป็นรองนะคู่นี้ผมชอบที่ปืนใหญ่พอหลักบุญครับหรือว่าป่าโดอยุธยาจะชนะมาลัยทองนุ้ยสิวเมืองครับผมดูว่าลุ้นศอกได้ ก็ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วงสองก็สามตัวเน้นๆครับคู่ห้าทัพไทยสอเปรมบุตรแล้วก็คู่ที่เจ็ดครับเพชรนิพนธ์เพชรสี่หมื่นจากแก้มือล้างตาได้แล้วก็คู่ที่แปด ชิงแชมป์ครับชอบปืนใหญ่ปาโดอยุธยาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ